ไตรโคเดอร์มานี่นะครับจะใช้ในการควบคุมโรคเราจะทำเป็นแบบน้ำอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาคือสารเร่งซุปเปอร์พอด3แล้วก็มีลำน้ำตาลทรายแดงอีกภาชนะใช้หมักมีน้ำ10 ลิตรก็มีฝาปิดท้ายก็คือไม้คนจะเทน้ำตาลใส่น้ำลงไปนะครับหลังจากที่เราคนน้ำตาลแล้วจะเทสารเร่งซุปเปอร์พอด3หลังจากนั้นเราก็คนอีกรอบหนึ่งละลายแล้วจะเติมลำการหมักประมาณ 3-4 วันเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยถ้าทำแล้วเนี่ยรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ
สำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาจากสารเร่งซูเปอร์พอด3ครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับจากสารเร่งซุปเปอร์พอด3
อาจารย์ครับไตรโคเดอร์มาคืออะไรครับ
ไตรโคเดอร์มานี่นะครับเป็นเชื้อราที่ควบคุมเชื้อราด้วยกันเองนะครับเรานำมาใช้เนี่ยเราจะใช้ในการควบคุมโรคที่เกิดกับพวกพืชผักต่างๆไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับตัวนี้ก็คือเราจะเอามาควบคุมโรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับ
สำหรับสารซูเปอร์พอด3คืออะไรครับอาจารย์
สารซุปเปอร์พอด3นะครับจะเป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาเหมือนกันครับแต่เป็นของกรมพัฒนาที่ดินจะมีหลายตัวที่รวมกันอยู่ในนี้นะครับครับซึ่งสารซุปเปอร์พอด3เนี่ยจะมีทั้งไตรโคเดอร์มานะครับก็คือเราสามารถใช้เป็นไตรโคเดอร์มาได้เลยแล้วก็มีตัวอื่นด้วยประโยชน์ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแต่วันนี้เราจะมาขยายโดยการขยายแบบไตรโคเดอร์มาเป็นแบบน้ำจากสารเร่งซุปเปอร์พอด3นี่นะครับ
อาจารย์ครับการขยายไตรโคเดอร์มาทำได้กี่แบบครับ
การขยายเชื้อไตรโคเดอร์มานี่นะครับเราจะทำได้ตัวแบบแห้งแล้วก็เป็นแบบน้ำนะครับ แล้วก็ที่มาของไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราอาจจะมีเป็นหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาเลยหรือว่าเราจะใช้เป็นสารเร่งซุปเปอร์พอด3ถ้าหาได้เราก็ใช้จากสารเร่งซุปเปอร์พอด3ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับก็คือเป็นสารเร่งซุปเปอร์พอด3นะครับ1ซองแล้วก็มีลำเป็นลำอ่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีลำอ่อนก็เราใช้ลำทั่วไปตัวนี้ครึ่งกิโลน้ำตาลทรายแดงอีกครึ่งกิโลนะครับแล้วก็มีภาชนะที่ใช้หมักนะครับมีน้ำเปล่าอีก10 ลิตรแล้วก็มีฝาปิดสุดท้ายก็คือไม้คนนะครับเราต้องคนน้ำตาลให้ละลายนะครับ
อาจารย์ครับน้ำตาลมีประโยชน์ยังไงครับ
น้ำตาลที่ใส่ลงไปในน้ำเนี่ยเราก็จะใช้เป็นอาหารของจุลินทรีย์หรือเป็นอาหารของเชื้อรานะครับ
ลำอ่อนมีประโยชน์ยังไงครับอาจารย์
คือลำอ่อนเนี่ยเราก็ใช้เป็นอาหารเลี้ยงไตรโคเดอร์มาหรือเลี้ยงเชื้อราที่เกิดจากสารเร่งซุปเปอร์พอด3เนี่ยครับก็คือเราต้องใส่อาหารให้เขาด้วยนะครับเพื่อให้เขาขยายตัวนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับวิธีการทำเราต้องทำยังไงครับ
สำหรับวิธีการทำนะครับเราก็จะเทน้ำตาลนะครับน้ำตาลครึ่งกิโลเนี่ยเราจะเทลงไปใส่น้ำลงไปนะครับตัวนี้น้ำ10 ลิตรถ้าเกิดจะทำ20 ลิตรเนี่ยให้ใช้น้ำตาล1กิโลนะครับ
เราใช้เป็นน้ำตาลทรายสีขาวได้ไหมครับอาจารย์
ปกติแล้วเราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับในการหมักปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เพราะว่าน้ำตาลทรายขาวเนี่ยก็คือน้ำตาลที่โดนฟอกมาแล้วหลังจากที่เราเทน้ำตาลเสร็จแล้วนะครับเราก็คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ หลังจากที่เราคนน้ำตาลแล้วเราก็จะเทสารเร่งซุปเปอร์พอด3เนี่ยลงไปผสมแล้วก็คนอีกทีหนึ่งนะครับ
เราใช้อัตราส่วนยังไงครับอาจารย์สำหรับสารเร่งซุปเปอร์พอด3
ปกติแล้วสารเร่งซุปเปอร์พอด3 1ซองเนี่ยเราจะขยายได้20 ลิตรแต่พอดีเราจะทำ10 ลิตรนะครับแล้วก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งซองหรือใส่ทั้งซองก็ได้นะครับก็คือ1ซองเนี่ยใส่ได้20 ลิตรนะครับถ้าเกิดเราใส่เยอะการขยายตัวของเชื้อเนี่ยก็จะเร็วนะครับหลังจากนั้นเราก็คนอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่คนน้ำตาลแล้วก็สารเร่งซุปเปอร์พอด3ละลายแล้วเราก็จะเติมรำนะครับรำเนี่ยเราจะใช้วิธีการโรยนะครับเราจะไม่คนนะครับทีนี้เราก็จะโรยใส่ตรงข้างหน้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆจมน้ำลงไปนะครับครับเมื่อเราโรยรำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะปิดฝาถังเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการหมัก หลังจากนี้เราก็จะเก็บถังหมักไว้ในที่ร่มแล้วก็เราก็จะรอในกระบวนการหมักการหมักนี่ก็ไม่นานนะครับถ้าเกิดเราใส่เชื้อเยอะก็จะไม่นานนะครับประมาณ 3-4 วันเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับหลังจากที่เป็นแล้วนะครับไตรโคเดอร์มาที่เป็นแบบน้ำนะครับเราจะเก็บไว้ใช้งานอยู่ได้ประมาณ1 ปีนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับการนำไปใช้งานเราจะนำไปใช้งานยังไงครับ
หลังจากที่เราหมักไปแล้วนะครับขั้นตอนการนำเอาไปใช้งานเนี่ยก็คือเรารอให้เป็นฝ้าสีขาวขึ้นมาเป็นลักษณะเส้นใยของเชื้อรานะครับถ้าเกิดขึ้นมาเยอะแล้วเต็มแล้วเราก็เอาไปใช้งานได้เลยก็คือเราจะเอาส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยเราจะผสมน้ำรดหรือว่าผสมน้ำฉีดพ่นนะครับขึ้นอยู่กับอาการของโรคถ้าเกิดเราจะไปควบคุมหรือป้องกันไว้ก่อนเนี่ยโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยเราก็จะเอาน้ำเนี่ยไปผสมน้ำใส่บัวรดน้ำเลยนะครับในอัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับส่วนลักษณะอาการที่เกิดทางใบนะครับเป็นพวกเชื้อราต่างๆราน้ำค้าง ราสนิมเราก็จะใช้วิธีการฉีดพ่นเราจะใช้อัตราส่วนที่ 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเหมือนกันครับ ครับนี่นะครับคือตัวอย่างของไตรโคเดอร์มาที่เราทำจากสารเร่งซุปเปอร์พอด3นะครับตัวอย่างที่พร้อมจะใช้งานแล้วหลังจากที่เราหมักผ่านไป3 วันนะครับครับลักษณะที่เป็นแล้วก็คือเขาจะเป็น ลักษณะเป็นวุ้นเป็นเชื้อราขาวๆด้านหน้านะครับหลังจากนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการนำไปใช้งานนะครับวันนี้เราจะนำไปใช้ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับการนำไปใช้งานนี้ก็คือเราจะใช้ไปลดนะครับอัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็กวนแล้วก็ตักไปเลยนะครับครับพอเราเทแล้วเราก็คนหน่อยนึงแล้วก็นำไปลดได้เลยนะครับเราก็จะนำมาลดนะครับเพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับเราก็จะลดเหมือนกับลดน้ำธรรมดานี่แหละครับเราผสมน้ำแล้วก็ลดเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ ถ้าท่านมีสารเร่งซุปเปอร์พอ 3นะครับสามารถที่จะขยายแล้วก็ใช้แทนเชื้อไตรโคเดอร์มาได้เลยนะครับเพราะว่าสารเร่งซุปเปอร์พอ 3เนี่ยประสิทธิภาพค่อนข้างจะสูงมาก แล้วก็ท่านสามารถที่จะขอได้ฟรีนะครับขั้นตอนการขยายเชื้อแบบนี้นะครับถ้าทำแล้วเนี่ยรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ